สวัสดีครับ
เฮ้ย
เฮ้ย เรียนสายคุณดาวครับ
ค่ะ
ว้าย
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
คุณดาวเกิดอะไรขึ้น
จริงเหรอ
ไม่จริงครับผมโทรมาอามเล่น
จริงไหมอะ จริงไหมอะ
คุณดาวคุณดาว คุณดาวใจเย็นคุณดาวเป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่3 เดือนครับ
ไม่ใช่อ่ะจริงไหมเนี่ยพี่น็อตจริงๆไหมเนี่ย
คุณดาวคุณดาวคุณดาวซื้อไว้เยอะไหม
นะ เยอะ89เยอะมาก
89เยอะมาก คุณดาว
พี่น็อตจริงไหมเนี่ย
ใจเย็นนะ บอกให้ทุกคนเงียบไว้ก่อน
จริงไหมอ่ะ
คุณดาวผมขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะคุณดาวถูกรางวัลที่1กับกองสลากพลัส8ใบ48 ล้านบาทครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่น็อตแป๊บนึง
อีกรอบอีกรอบ ง้างตั้งนาน
พร้อมยังครับ
เดี๋ยวนะพี่น็อตแป๊บนึง จริงไหมอ่ะ โอเคนะพี่น็อต
คุณดาวครับคุณดาวถูกรางวัลที่1กับกองสลากพลัสทั้งหมด8ใบ48ล้านบาทครับ
จริงเหรอ
จริงครับ
จริงเหรอ
จริงครับจริง
กำลังจะไปรับลูกค่ะพี่
ไม่ต้องไปรับแล้วฮะจ้างคนขับรถเลย
จ้างคนไปรับเลยพี่จ้างคนไปรับเลยพี่
คุณดาวอยู่ลพบุรีใช่ไหมครับ
แป๊บนึงโอ๊ย จริงเหรอพี่
จริงครับจริง
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืนยิง
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ไม่ทำตำรวจได้ออกเสียหายแฉ